ก็ขอเจริญสุขเจริญธรรมท่านทั้งหลายเนาะวันนี้อาตมาภาพปัญญาครูบาอ่อนน้อย ก็ไม่ได้เดินทางไปปฏิบัติศาสนกิจที่ไหนเนาะอยู่วัดก็เลยจะมาถักไม้กวาดเนื่องด้วยฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลของใบไม้ร่วงเนาะ เป็นฤดูกาล ฤดูหนาว ก็จะมีลมพัดใบไม้ก็แก่ก็ร่วง ก็เลยจำเป็นที่ต้องมีไม้กวาดไว้ที่วัดเพื่อที่จะได้ทำความสะอาดปัดกวาดหรือว่าตีตาดเนาะตามภาษาพระที่อยู่ป่านะก็จะใช้ภาษาตีตาดเนาะภาษาอีสานก็ว่าตีตาดภาษาบ้านอาตมาก็เอิ้นว่าตีตาด ก็คือไม้กวาดที่ทำจาก ก้านมะพร้าวเนาะฉะนั้นจะเอาวิธีการทำไม้กวาด ก้านมะพร้าวหรือว่าไม้กวาดตีตาดมื้อนี้แหละเอามา ฝากเฮาท่านทั้งหลายเบิ่งว่าวิธีการเฮ็ดนั้นเฮ็ดแบบใดเนาะ ฉะนั้นก็ติดตามไปพร้อมๆกัน ก่อนที่เราจะลงมือเราก็มาดูวัสดุอุปกรณ์ของเราก่อนเนาะอันดับแรกเราก็ต้องมี ด้ามเนาะด้ามไม้กวาดนี่อันนี้อาตมาภาพเอาด้ามด้ามเดิมเนาะด้ามเก่าที่ ตัวเดิมมัน บดไปเนาะการมะพร้าวมันมันเหี่ยนภาษาอีสานว่ามันเบิดนะนะมันเหี่ยนไป <laughs> อันนี้วัสดุชิ้นแรกเนาะก็คือด้ามไม้กวาดเราต้องมีด้ามก่อน อ่าสองก็คือ มีดเนาะอ่ามีดว่าภาษาอีสานว่าพาเพิ่นว่าอ่าเอาไว้ตัด อ่า แล้วก็เอาเศษผ้าเนาะอันนี้เป็นเศษผ้าจีวรอ่าเศษผ้าน่าจะเป็นผ้ารัดอกเศษเก่าๆเนาะแล้วก็จะเอามารัดตรงปลายเนาะอันนี้วัสดุอุปกรณ์เนาะแล้วก็มีเชือกอ่าเชือกนี้ไม่รู้ว่าเขาเบอร์เบอร์อะไรไม่รู้เนาะ อ่าเขาติดแต่ราคาไว้ <laughs> อ่า อันนี้เบอร์ แล้วก็มาพันพันใส่ไม้อย่างนี้เดี๋ยวค่อยดึงเนาะ แล้วก็มี อ่าตัวนี้ อ่าก้าน มะพร้าวเนาะก้านมะพร้าว อ่าอันนี้คือวัสดุอุปกรณ์ของเราเนาะอันนี้ก็มีคีมเนาะคีม อ่าคีมก็เพื่อที่จะตัดนะตัดก้นเนาะที่ที่มันอ่า มันยาวเกินไปนี่นะที่มันอ่อนมันมันยาวเกินไปเนี่ยเราก็ตัดนี่ อ่าคีมใช้คีมก็จะสะดวกสบาย อืม แล้วก็มีค้อนตีเนาะค้อนตีพอดีมันหักไปอ่าก็เหลือแต่ไอตัวเล็กๆเนี่ยอ่า <laughs> แต่ว่ามันก็ตีได้ อ่าแล้วก็สุดท้ายก็คือตะปู ตะปูเอาไว้ตอก อ่ะมาแล้วตะปูของเรานี่เนาะตะปูตะปูที่เราใช้ก็คือตะปูเข็มเนี่ยตะปูประมาณนี้นะ นี่คือวัสดุอุปกรณ์ของเราที่จะทำงานในวันนี้เนาะ อ่า ต่อไปก็มาเริ่มขั้นตอนแรกกันได้เลย อ่ะขั้นตอน แรกเราก็เอาเศษผ้า อ่าเศษผ้าจะเป็นผ้าอะไรก็ได้ผ้าขาวม้าหรือผ้าอะไรก็ได้เศษผ้าเราเอามาพันก่อน ทำแรกเรามาพันตรง อ่า ตรงหัวเนาะไม่ต้องปลายเยอะ เอาประมาณห่างสักเซนหนึ่ง จากปลายมานี่ประมาณเซนหนึ่งหรือใครจะเอาใส่ทั้งหมดเลยก็ได้เนาะไม่เป็นไรไม่มีอะไรผิดไม่มีอะไรถูก เนาะขึ้นอยู่กับการทำของแต่ละคนว่าจะทำยังไง นี่คือขั้นตอนแรก โอเคเมื่อเราพันครบเสร็จเรียบร้อยนะต่อไปเราก็ตอกตะปู เพื่อ ยึดเนาะเพื่อยึด ให้มันแน่น ตะปูเข็มที่เราเตรียมไว้แล้วก็ ตอกลงไปเลย วิธีนี้อาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง ที่สุดนะแต่ทุกทุกคนก็มีวิธีการที่แตกต่างกันนี่อาจจะเป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งที่ เป็นวิธีทำเนาะเป็นแนวทางของอาตมาเองนี่ <coughs> ต่อไปเราก็เอาเชือกเนาะ เชือกมารัด มารัด ตรงตะปูก่อน มารัดตรงตะปู ครับ เพื่อที่จะให้มันแน่นเชือกก็จะได้ไม่ไหลเนาะ แล้วก็ม้วน แรกคือพัน ผ้าขั้นตอนที่สองคือมัด ตอกตะปูเนาะขั้นตอนที่สามก็คือรัดเชือก มาขั้นตอนที่สี่ ขั้นตอนที่สี่ก็คือ เอาก้านก้านมะพร้าวเนาะ ก้านมะพร้าวก็คือตัวนี้ก้านมะพร้าวเป็นก้านมะพร้าว อ่า แล้วแต่ใครชอบ หนา เนาะใครชอบหนาก็เอาหนาใครชอบบางก็เอาบาง แต่นี่อาตมาภาพก็นับเอาสักสิบเนาะสิบก็พอดีเนาะมันก็จะไม่เล็กไม่ ใหญ่เกินไปเนาะก็นับเลยสอง สี่ หก แปด สิบใช้สิบก็ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราก็ เอา อันนี้มารัดอันนี้มารัด รัดก็คือเอาก้น เอาก้นของก้านมะพร้าว กับ ปลายของ ด้ามเนาะด้ามไม้กวาดเนาะแล้วก็ ม้วนไปเนาะ เราจะถนัดยังไงก็ได้เนาะถนัด แต่วิธีการม้วนก็คือ ทำเป็นห่วงก็ได้เอาเอาปลายเอาปลายสายตรงนี้ เข้าด้านในเนาะม้วน อย่างนี้ตามที่เราเห็น แล้วก็เอาตัวนี้ม้วนม้วนขึ้นมาทำเป็นบ่วง ม้วนขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง หลังจากนั้นก็ดึงเข้าไป ดึงดึงเข้าไปม้วน ให้แน่นเนาะ ดึงเข้าไป ม้วนให้แน่น จากนั้นเราก็ดึงตัวนี้ ดึง เราก็จะหมุนหมุนหมุน นิ้วโป้งข้างซ้ายเนาะแต่มาถนัดขวาเนาะข้างซ้ายก็หมุนเข้าไปข้างขวาก็ดึงให้แน่น อันนี้เป็นอันแรกเนาะ แล้วก็มาอันที่สองต่อไป เราก็ นับสิบเหมือนเดิมเนาะสองสี่ สิบนับสิบเหมือนเดิม ถ้าก้นก้นตัวไหนไม่ ไม่ มันไม่ได้เนาะมันไม่สวยงามไม่อะไรเราก็ตัดออกนี่แหละประโยชน์ของครีมทำไมต้องว่าต้องมีครีมด้วยก็อย่างนี้แหละ ก็มาตัดก้นมัน แล้วก็ตอกตอกให้เท่าๆกัน ก็เอามาทำเหมือนเดิมกับเหมือนตัวตัวแรกที่เราทำเนาะ ก็เอา ทำเป็นห่วงเป็น เอาปลายตัวนี้มาทับตัวนี้ก็ได้ทำเป็นห่วงนี้ แล้วก็หมุนลงไปใกล้ๆเนาะไปใกล้ๆ ใกล้ๆตัวแรกที่เราทำหลังจากนั้นก็เอาทำเป็นบ่วงนี้ เนาะ ม้วนเข้าไปอีก มันก็จะล็อกเป็นลักษณะอย่างนี้ จากนั้นก็ดึงเหมือนเดิมนะดึง ดึงให้แน่น ดึงให้แน่น ก็ได้สองอันแล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเนาะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะ เราก็จะพันจนกว่าจะรอบรอบด้ามตัวนี้เนาะ ก็ทำไปเรื่อยๆเนาะเป็นบ่วงนี้ <coughs> ก็ม้วนเข้าไปลักษณะอย่างนี้ก็เราดึงได้เนาะ มัดแล้วก็มัดสอด ไปอย่างนี้ให้เชือกมัน รัดกันให้แน่น ก็เรียบร้อยเนาะเรารัดแน่นไว้ เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยจัด เมื่อเรามัดไว้ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาจัดอีกรอบหนึ่ง เนาะจัดไปด้วยถักไปด้วยเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการถักก่อนที่จะถักเราก็จะมาปาดเนาะปาดก้นนะปาดก้นตรงนี้ก่อน เพื่อที่เวลาเราขึ้นได้มันก็จะได้สวยแล้วก็เข้ารูปทรงได้ดีเนาะ มีดของเราก็จะได้ใช้ตอนนี้แหละ อันดับแรกเราก็มารัดก่อนมารัด เราต้องดึงมาให้บดในมัดที่เราเรามัดไว้แต่ตอนที่แรกเนาะ มารัดเพื่อให้แน่นก่อน เรามัดตึงไว้ก่อน อันนี้เราได้แล้วตัวแรกเนาะตัวแรก ต่อไปเราก็จะขึ้น มาตัวที่สอง สองก็ทำเหมือนเหมือนเดิม แล้วก็หยิบขึ้นมาเนาะให้ให้มันครบสิบ สิบอันเนาะมันจะไม่ขัดไม่ขัดกัน แล้วก็รัดเหมือนเดิม นะ ขั้นแรกเราก็ทำอย่างนี้ก่อนเอาเชือกสอดเข้ามาธรรมดาก่อนเนาะ แล้วก็ดึงถ้าเราอยากให้มันถ่างเยอะเราก็ดึงดึงขึ้นมา อันนี้เรา ปรับแต่งทรงได้เนาะ ถ้าเราได้ทรงเออเราต้องการให้มัน อ่า ให้มันกว้างแค่นี้เนาะเราต้องการได้เท่านี้เราก็รัดเลยคราวนี้ วิธีทำกับการอธิบายนี่อาจจะส่วนอ่าอย่างนี้เห็นไหมที่เราเราตัดไม่ นี่กันมันก็ทำให้มันเสีย งานเสีย แล้วก็ดึงออกไปเลย นี่ก็เหมือนเดิม
รัดไว้ให้แน่นก่อน ดึงว่าเราต้องการระยะที่มันมันถ่างมากน้อยเพียงไหนแล้วก็กำหนดได้เลยดึงให้สุดเลยก็ได้ให้มันถ่างเยอะๆก็ได้ นะ โอเคเราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะรอบตัวนี้
อันนี้เรารอบเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นด่านแรกเนาะเป็นชั้นแรก เดี๋ยวเราก็จะมาต่อชั้นที่สองเนาะอันนี้เพิ่งชั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาต่อชั้นที่สองต่อไป ชั้นที่สอง อ่ะแล้วก็มานับเหมือนเดิมเนาะมานับ เอาเอาสิบเหมือนเดิมเหมือนกับอันอันแรกเนาะชั้นแรกที่เราทำ ก็ได้สิบเรียบร้อยแล้วก็มาเช็คอ่าตีนมันก่อนอ่ะถ้าอย่างนี้สมมติว่าถ้าเรามัดไปตรงนี้เนาะมัดไปมันอ่อนมันก็ใช้ประโยชน์ไม่ได้ เราก็ต้องประมัดจุดที่แข็งจุดที่อ่อนแล้วก็ตัดออกไป ก็เหมือนเดิมเนาะทำ อ่า อันนี้ให้มันเท่ากัน ทำฐานเนาะให้ฐานอ่าใบไอ้ก้านมะพร้าวนี่เท่าๆกัน นี่แบบนี้เราก็หักออกไปเลือกจุดแข็งๆเนาะ ก็ทำเหมือนเดิมเนาะก็ม้วนได้มาอย่างนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ ทำได้ ทำได้มาอย่างนี้เนาะ เอา อ่าเส้นเส้นได้เนาะเส้นที่ติดติดกับ อ่า กับด้ามไม้กวาด มา อ่าก็ดึงขึ้นมาดึงตรงๆมาแล้วก็เอาปลายตรงที่เราดึงด้ามที่เราดึงมา ทำ มาทับเนาะมาทับแล้วก็เอาใส่ไปอย่างนี้มันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ คราวนี้เราก็มาม้วนมาม้วนเหมือนเดิมลักษณะเหมือนเดิมแต่เอามาใส่อีกรอบหนึ่งเนี่ยปั๊บอย่างนี้ ก็เรียบร้อย คราวนี้เราก็ดึงเข้าไป การดึงก็จะช่วยให้ มันรัดได้แน่นเนาะรัดได้แน่น เรียบร้อย แล้วก็มาดึงดึงดึงให้แน่น ดึงให้แน่นเรียบร้อยตัวนี้ เราก็มาเริ่มตัวที่สองแล้วก็นับเหมือนเดิมสิบเหมือนเดิม เรียบร้อยเนาะมัดไว้รอบเรียบร้อย ต่อไปเราก็จะพลือออกเนาะ ทางออกภาษา บ้านอาตมาว่า <laughs> โอเคเนาะ ก็ทำเหมือนเดิมเนาะทำเหมือนกับตอนแรกเนาะเพื่อออกเหมือนเดิม เนี่ยก็เรียบร้อย ออกเหมือนเดิมเนี่ย แล้วก็ เมื่อเรามัดอย่างนี้เสร็จเรียบร้อยเนาะเข้าทรง ตามที่เราต้องการเรียบร้อยนะ ต่อไปเราก็มาถักเนาะมาถักเหมือนกับตัวแรกนั่นแหละเหมือนกับตัวแรกที่ เราเราทำไปเนาะ
ก็เรียบร้อยเราก็ถักเนาะแล้วก็ พันมาเหมือนเดิมเหมือนตัว ตัวที่แรกที่เราทำเนาะ แล้วก็หยิบขึ้นมาให้มันครบ ห้ามให้มันขัดกันถ้ามันขัดก็จะทำให้มันแตกได้ให้มันหักได้เนาะ รอบแรกก็ดึงมาก่อนดึงว่าเรา ให้มันทางขนาดไหน พันแบบนี้จนรอบนี่เลยเนาะก็ มัดให้มันแน่นเนาะ โอเคแล้วก็ไฟแช็กเก็บ เรียบร้อยเนาะเราก็ได้ไม้กวาด อันสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็แน่นเนาะไม่ไป โยกไม่ไปละโอเคทีนี้ก็เรียบร้อยเนาะ อ่ะก็เรียบร้อยไปเนาะสำหรับ ไม้กวาดของเราที่เราทำวันนี้เนาะ ก็ การทำไปแล้วก็อธิบายไปก็อาจจะไม่เข้าใจในเรื่อง การใช้ภาษาหรือการอธิบายอันนี้ก็ต้องขออภัยเนาะ แต่ก็เพื่อเป็นแนวทาง วิธีการ ไหนก็ได้ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะแล้วก็ขอให้งานเรา สำเร็จเราจะรัดแบบไหนให้มันอยู่แต่ว่าวิธีที่ นำมา พาทำก็คือเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำไม้กวาดเนาะเป็นวิธีของอาตมาภาพเองฉะนั้นก็ ขออนุโมทนาเนาะใครที่ชมคลิปนี้จบก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะธรรมะที่ได้วันนี้ก็คือ อานิสงส์ไม้กวาดเนาะกวาดภายนอก สะอาดภายนอกกวาดภายในสะอาดภายในเนาะ กวาดภายนอกก็สะอาดเหมือนไม้กวาดที่กวาดใบไม้ ส่วนที่จะกวาดภายในเมื่อ เราทำการ กวาดจิตใจก็หมายถึงการ ข่มอารมณ์ ความโกรธความโลภความหลงเนาะของเราไปได้ก็คือการทำความสะอาดใจฉะนั้นก็ขออนุโมทนาบุญกับเราท่านทั้งหลายที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเมื่อคิดจำนงประสงค์สิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนก็ขอเจริญพร